ว้าขี้กล้วย ดูถ่ายลงมาตรงนี้ พอ เทียนเทียนเทียนเย่ อันนี้คืออะไรทุกคน ใส่เบ็ด อ่ะอีถืออันนี้นะคะอีถืออันนี้ค่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้ให้หน่อย ถือธรรมดานี่แหละจะจะเอาอัน อันนี้คือ เนื้อไก่ เนื้อไก่ เราจะใส่แบบนี้ทุกคนใส่แบบโอ้ยถือค่ะถือ นี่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 เกาะ โอ้ยอยู่บนนอกพี่น้องโอ้ คือความมันคือการไม่ประสบผลนี่ นี่ได้แล้วหนึ่งถือดีๆนะจะใส่จะใส่ทุกอันเลย ใส่ทุกอัน โอ้ ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ ฟ้าขึ้นไงเถอะนี่ นี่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 จังสิ นี่ สอง
คือมองไม่
ขึ้นอีขึ้นอี
มองไม่ค่อยเห็น
เห็นสินี่เดมันแดดเนาะห่อนกระรอกกระเดีย ดำเมดพอดีแล้ว
นี่
โอ้ย
เออ
นี่
เขียวอะไรนะติดมันก็
เขียวเขียวนี่คือเราจะผูกไว้ กับหลักเสา คิดว่านะ อุ้ยโอ้ เสียงป่า
ยัง ยังไม่ได้
ด้านหลัง
ยังไม่ได้ทำเสียง
เกี่ยวนี่เหลือสองอันยกขึ้นสูงมองไม่เห็นเออ โอ้โหสเต็ปกันใส่เบ็ดปะ ทุกคนใส่ไม่เป็นนะทุกคนอีกอันนะอีกสองเนี่ยหมดสักที เสียงอะไร อะไร
ไม่ลองไม่ลอง
ว่านมาดูกล้องซิมันเห็นแม่ไหม เห็นไหม
เห็น เห็นเห็นเห็น
เห็นใช่ไหม
เห็นแล้วมัน
นี่ มันคือกับดักมันอะไร อะไรดี ที่ปลาไม่คน
เรียบร้อยแล้วถิ้มไว้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจอบน้อ
ใส่เลยแบบนี้ไปเลย